สวัสดีครับ นี่คือมวยไทย7สีอาทิตย์ที่ 23 มิถุนายนอัปเดตล่าสุด วันนี้หงแดงอยู่ที่อำเภอขุนหาญจังหวัดศรีสะเกษนะมาเยี่ยมเพื่อน วันนี้ไม่ได้ทำชั่งก่อนชก ขณะที่ไม่ได้ทำชั่งก่อนชกข้อมูลเพียบนะ โดยเฉพาะน้ำหนักเนี่ยเรทเพื่อนหงแดงส่งมาจากช่อง 7ชกส่งมาจากที่ชั่งน้ำหนักเลย วันนี้มาพร้อมเรทต่อรองล่าสุด พร้อมมวยรักมวยชอบ เห็นยังไงเล่าอย่างนั้นไม่มีรับลวงพราง นี่ถือว่าเป็นข้อมูลมวยที่อัปเดตล่าสุดก่อนมวยไทย7สีชก 6-7 ชั่วโมง วันนี้ FC ชอบกด Subscribe กดติดตามกดไลค์กดแชร์ ถ้ายังไม่มีตัวช่วยแอดหง118แอดหง118ที่มวยรักมวยชอบออกตัวมวยรักมวยชอบ มาที่คู่หนึ่งมวยไทย7สีอาทิตย์ที่ 23 ในรูปแบบชั่งก่อนชกพลายพยัคฆ์เทศบาลตำบลพระพลานารายณ์เจอเพชรเอกสอจิตประเสริฐ110เรทเปิดขึ้นมาเนี่ยพลายพยัคฆ์ต่อ 11-8 พลายพยัคฆ์จากระยองนะขณะที่เพชรเอกเนี่ยจากอุบลเพชรเอกซ้อมอยู่เพชรเกียรติเพชรพลายพยัคฆ์ซ้อมอยู่สพระพานารายณ์ จันทบุรี พลายพยัคฆ์ครบเครื่องนะขวาสรีระรูปร่างดีแข้งขวาศอกคมในเหนียวแน่นขาแรกขาลุยขณะที่เพชรเอกเนี่ยเพชรเอกเปิดเกมนะแกร่งนอกในดีระยะประชิดนี่มีศอก มวยคู่นี้วันนี้เรทเปิดพลายพยัคฆ์ต่อ 11-8 หงแดงให้รองไปที่เพชรเอก ทำไมถึงต้องรองไปที่เพชรเอกหงแดงมองว่าเพชรเอกนะ ในดูแกร่งมากๆในดูดีกว่าเบียดชนเบียดชน วันนี้หงแดงกลัวว่าพลายพยัคฆ์จะหายใจไม่ทันถ้าโดนเพชรเอกเบียดชนเบียดชน วันนี้เรทต่อ 11-8 ให้รองมาที่เพชรเอก ชอบไปที่เข่าวงในชอบไปที่ ลูกแรกลูกลุย วันนี้เพชรเอกจะเบียดเฉือนชนะพลายพยัคฆ์เทศบาลตำบลพระพานารายณ์สนุกเรทเปิดนะเรทเปิด พลายพยัคฆ์ต่อ 11-8 วันนี้ให้รองไปที่เพชรเอก มาที่คู่ 2 คู่ 2 สมิงทองตุลา19เจอ1ภูสิงห์วอเทคโนหลวงปู่สวง124มวยคู่นี้เคยเจอกันมาแล้ว2ครั้งภูทรนะเป็นสมิงทองชนะขณะที่ในเมืองกรุงช่อง7นี่1ภูสิงห์ชนะวันนี้เจอกันที่124เมื่อเช้าเนี่ยสมิงทองมา 123.8 ต่ำกว่าพิกัด 0.2 ขณะที่1ภูสิงห์นะ1ภูสิงห์เนี่ยมา 123.6 ต่ำกว่าพิกัด 0.4 ขวานะสมิงทองสมิงทองนี่ขวาแข้งขวาศอกดีซ้อมอยู่เพชรเกียรติเพชร ในใช้ได้ ยืนระยะใช้ได้ขณะที่1ภูสิงห์1ภูสิงห์ซ้อมอยู่วอเทคโนหลวงปู่สวงซ้ายแข้งซ้ายหมัดซ้าย ในเหนียวแน่นตีนซ้ายนี่ถือว่าจัดจ้านศอกคมส่วนในถือว่าเป็นจุดแข็ง มวยคู่นี้เรทเปิดเสมอในเสมอกัน วันนี้นะหงแดงชอบไปที่หนึ่งภูสิงห์ชอบไปที่ซ้ายตีนซ้ายแข้งซ้ายออกก่อนได้เปรียบ วันนี้สรีระรูปร่างปากหัวตัวเท่า เรทเปิดเสมอไหนเสมอกัน หงแดงชอบนะให้รองไปที่หนึ่งภูสิงห์วันนี้จะย้ำแค้น FC ชอบกด Subscribe กดติดตามกดไลค์กดแชร์ มาที่รองคู่เอกรองคู่เอกน่าสนใจมาก วันนี้นะยอดบัวงามลักกี้บันเทิงเจอกับเดชพิชัยนาวีอันดามัน113ยอดบัวงามมา 113.8 ลด 0.8 ลดแล้วเหลือ 112.8 หายไป 0.2 ขณะที่ เดชพิชัยมา 113 ตามพิกัด เลทเปิดนะเลทเปิดยอดบัวงามต่อ 19 วันนี้เปิดยอดบัวงามต่อ 19โอ้โหน่าสนใจมาดูที่ยอดบัวงามวันนี้ยอดบัวงามสรีระรูปร่างดีกว่า สูงยาวขณะที่เดชพิชัยเตี้ยนะ แต่เดชพิชัยขณะที่เตี้ยได้เก๋า เดชพิชัยในมวยขวาแข้งขวาเปิดเกมขาแลกขาลุยฉายามนุษย์ไม้ เดินเบียดเดินชนบทเบียดไม่มีหมดขณะที่ยอดบัวงามฝีมือแข้งซ้าย ดีขวาดี ขวางหน้าแทงทำได้ดีศอกคมวันนี้ได้เปรียบสรีระรูปร่างฟอร์มล่าสุดแพ้ธีรพงศ์ ขณะที่เดชพิชัยฟอร์มล่าสุดชนะน็อกยก4ราชัน เจอธีรพงศ์ของยอดบัวงามมองว่ายอดบัวงามเจอมวยตัวใหญ่อะ สรีระรูปร่างดี เจอมวยตัวใหญ่โอ้การเจอมวยตัวใหญ่ทำให้ยอดบัวงามไปไม่เป็นวันนี้ยอดบัวงามเจอมวยตัวเล็ก เลทเป็นต่อด้วย19วันนี้ให้อยู่ไปที่ยอดบัวงามมองว่าวันนี้นักชกรุ่นพี่อย่างเดชพิชัย วันนี้ตัวเตี้ยสั้นหงแดงมองว่าจะเข้าไม่ถึง วันนี้เรทเปิดยอดบัวงามต่อ19ให้ต่อไปที่ยอดบัวงาม FC ชอบกด Subscribe กดติดตามกดไลค์กดแชร์ ถ้ายังไม่มีตัวช่วยแอดหง118แอดหง118จิ้มมวยรักมวยชอบออกตัวมวยรักมวยชอบ มาที่คู่เอก คู่เอกต่างศึกต่างสาย เป็นการต้อนรับการกลับมาอีกครั้งหนึ่งของน่ารักน่ารักชกช่อง7ไว้ประมาณ 3-4 ครั้ง เพชรน้ำงาม23ขอนแก่นน่ารัก22จากภูเก็ต เพชรน้ำงามซ้อมอยู่ VKR ซ้อมอยู่นี่นะเพชรเกียรติเพชรขณะที่น่ารักซ้อมอยู่ใต้นะภูเก็ต ฟอร์มล่าสุดยอดบัวงามเอาแบบถูกต้องเลยหงแดงเช็คละเอียดที่ FC ทักมาอาจารย์หงแดงมั่ว ใช่ผิดได้นะคนเราน่ะผิดได้แต่ขณะที่ผิด ข้อมูลมวยอาวุธมวยต้องไม่พลาดโอเคผิดหงแดงขอโทษวันนี้ข้อมูลมวยถูกเป๊ะ มาเป๊ะตรงเป๊ะ ยอดบัวงามเนี่ย ฟอร์มล่าสุดนะชนะน็อกยก4เอกลักษณ์ ช่อง7ชนะน็อกยก3เมฆพรัญชัยนะ น่าจะเป็น ราชดำเนินเสมอแก้วฟ้าน้อยเกียรติชัชนันช่อง7วันนั้นยก5เตะข้างเดียวแต่กรรมการให้เสมอโอ้โหแพ้ยก4 1 2 3 5ดูดีกว่าแพ้ยก4ยก5เตะข้างเดียวเสมอแก้วฟ้าน้อยไม่ว่ากันน่ารักนะฟอร์มล่าสุดชนะเฉียบแพ้เฉียบขาดปอพงสว่างชนะนอกยก1เฉียบขาดปอพงสว่างแพ้เพชรน้ำหนึ่งต่อสุรัตน์ วันนี้ชก 126.5 นะน่ารักขอน้ำหนัก มองว่าจะลดไม่ไหวแต่ที่ไหนได้นะน่ารักเนี่ยมา 128 ลดน้ำหนักเหลือ 126 โอ้ ขอน้ำหนักเขาครึ่งปอนด์แต่ลดขาด ขณะที่เพชรน้ำงามนะมา 128.6 ลดแล้วเหลือ 126.8 นะ ลดแล้วเหลือ 126.4 ซ้ายด้วยกันทั้งคู่จังหวะฝีมือ เพชรน้ำงามหงแดงมองว่าแข้งซ้ายดีนะ แข้งซ้าย ขวางหน้าแทงหมัดคมแข้งซ้ายเนี่ยออกได้คมมากๆส่วนน่ารักซ้าย แข้งซ้ายเก็บอาวุธเก่งทีเด็ดอยู่ที่ศอก มวยคู่นี้คนหนึ่งนะทีเด็ดแข้งดีอีกคนหนึ่งนะศอกคม วันนี้ ยืนเทียบสัดส่วนโอ้โหวันนี้ เพชรน้ำงามลอยกว่าเยอะ เลทเปิดน้ำเพชรน้ำงามต่อ 5-4 นะ FC เลทเปิดต่อ 5-4 สรีระรูปร่างนี่ลอยกว่าเยอะเลยวันนี้หงแดงชอบไปที่เพชรน้ำงามวันนี้ ระวังศอก ระวังลูกทีเด็ดของน่ารัก เก็บรายละเอียดของลูกทีเด็ดของน่ารักให้อยู่อาวุธศอกของน่ารักนี่คมมากๆเก็บลูกศอกปิดลูกศอกของน่ารักได้วันนี้หงแดงมองว่า เพชรน้ำงามจะได้รับการชูมือนี่คือมวยไทย7สีอาทิตย์ที่23 มิถุนายน อัปเดตล่าสุดเห็นยังไงเล่าอย่างนั้นไม่มีรับลวงพรางมาพร้อมเรท วันนี้มาพร้อมเรทนะพร้อม มวยรักมวยชอบ
จอ Android ติดรถยนต์โมโจ เริ่มต้นที่ 3,900 บาท ฟิล์มกรองแสงกาวเร่ซันคอนโทรลติดรอบคันลด 10%สำหรับ FC Hongdangsurin ที่ CG ดอนเมือง
มาที่มวยรักมวยชอบ ชอบหนึ่งหงแดงชอบไปที่เพชรน้ำงามวีเคเขาใหญ่ ชอบไปที่สรีระรูปร่าง ชอบไปที่แข้งซ้ายที่ออกได้คมมากๆวันนี้ปิดศอกคู่ต่อสู้ได้ จะเบียดเข้าเส้นชัยเบียดมีเสียวนิดนึงนะเรทเปิดเพชรน้ำงามต่อ 5-4 วันนี้ให้ต่อไปที่เพชรน้ำงามนี่คือชอบหนึ่งส่วนชอบสองหงแดงชอบไปที่ยอดบัวงามลักกี้บันเทิงวันนี้ชอบตัวใหญ่รูปร่าง ชอบตัวใหญ่ชอบรูปร่างนะ ชอบไปที่ ขวายาวยาวกว่า วันนี้หงแดงมองว่าเดชพิชัย จะเข้าไม่ถึง วันนี้เลทเปิดยอดบัวงามต่อ 19 ให้ต่อไปที่ยอดบัวงามส่วนชอบ3หงแดงชอบไปที่1ภูสิงห์ชอบไปที่มวยทางซ้ายแข้งซ้ายจัดจ้านยืนมวยดี นิ่งในเหนียวแน่นวันนี้หงแดงมองว่าคู่ต่อสู้โฉงชาง ขณะที่หนึ่งภูสิงห์ดูว่านิ่งกว่าวันนี้หนึ่งภูสิงห์จะเบียดเฉือนชนะ สมิงทองตุลา19เลทเปิดเสมอ สมิงทองวันนี้ให้รองไปที่1ภูสิงห์ส่วนชอบสุดท้าย วันนี้หงแดงชอบไปที่เพชรเอกชอบ4นะชอบไปที่เข่าในของเพชรเอกเรทเปิดขึ้นมานี่พลายพยัคฆ์ต่อ 11-8 วันนี้ให้อยู่ไปที่เพชรเอก อยู่ซื้อนะไม่ใช่ให้ซื้อไปที่เข่าวงในของเพชรเอก มองว่าเข่าวงในเพชรเอกดูแกร่งกว่าขณะที่คู่ต่อสู้เข่าในก็ไม่ค่อยชอบ วันนี้โอเครูปร่างอาจจะดีดูดีกว่าเจอมวยเบอร์ดีๆมาเยอะแต่ขณะที่เพชรเอกในแกร่งทั่วแผ่น วันนี้เรทเปิดคู่ต่อสู้ต่อ 11-8 วันนี้ให้รองไปที่เพชรเอกเพชรเอกจะเบียดเฉือนชนะ พลายพยัคฆ์ สนุก นี่คือชอบ4 FC ชอบกด Subscribe กดติดตามกดไลค์กดแชร์ ถ้ายังไม่มีตัวช่วยแอดหง118จิ้มมวยรักมวยชอบออกตัวมวยรักมวยชอบ วันนี้เวลาหมดเวลาก่อนจากการขอให้พรให้ FC หงแดง มีโชคมีลาภ โชคดีมีชัยเฮงเฮงรวยรวยวันนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ